สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสวนครับ คลิปนี้ผมพาไปดูแปลงทุเรียนแปลงใหม่อายุ 2 เดือน ปลูกเป็นกอ 3 ต้น ระยะประมาณ8x10 ที่น่าสนใจก็คือว่ามีการเดินระบบน้ำแบบใหม่ เรียกว่าผสมผสานระหว่างท่อ PVC กับท่อ PE แล้วแปลงนี้ใช้น้ำใต้ดินหรือน้ำบาดาลในการทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะต้องลดหัวสปริงเกอร์จากสปริงเกอร์ปกติมาเป็นมินิสปริงเกอร์เพื่อให้มันจ่ายน้ำได้ละเอียดมากขึ้น เดี๋ยวเราไปชมด้วยกันครับ
อันนี้นะคะถ้าเป็นสวนอาจารย์เนี่ยจะเยี่ยมมากเลย
เยี่ยมไงอาจารย์
<laughs> ก็ถือว่าในอันนี้ปลูก3ต้นใช่ไหมคะวางระบบน้ำแบบมินิสปริงเกอร์เลย ใช้ต้นละหัว
ผมยกโคก
ใช่ไหมฮะแล้วก็มีตัววงของ PE เนาะอยู่บนโคกปลูกตุ้มปลูก ซึ่งจริงๆเนี่ยพอมันโตขึ้นเนี่ยเราสามารถเพิ่มจำนวนหัวก็ได้ เราสามารถขยายวงก็ได้ ตัว PE อะค่ะ
คือทำไว้เพื่ออนาคตเลย
ทำให้เผื่ออนาคตได้
แล้วเขาไม่ใช่ขี้ไก่ผมก็ใช้ขี้ไก่ด้วย
หมายถึงพี่สมชาย
ลองก่อนล้มไม่ได้ลอง
ลองก้นหลุมเลย
ไม่ได้ลอง
อ๋อไม่ได้ลองแต่ว่าพอปลูกไปค่อยมาใส่
ปลูกไปทิ้งก็เลยเดี๋ยวหนาแรก2 เดือนแรกตอนนี้ก็มาปูหนา
ค่ะค่ะ
อันนี้ปลูกระยะเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณ8 คูณ 10ประมาณ 10 เมตร
8 คูณ 10 3ต้นด้วยแล้วแต่ละกอนี่พันธุ์เดียวกันไหมเนี่ย
เดี๋ยวมันก็ขึ้นเป็นมอนเป็นลักทีเนี่ย
อันนี้มันแค่3ต้นก็ตรงด้านหน้านี่เนาะ
แล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นมอน ก็ไอ้ข้างในเขาจะปลูก2ต้นคู่หมดไง
ครับ
ใช่ค่ะ
ตอนเนี้ยคือไม่กล้าใส่อีกต้นน่ะคือจะดูน้ำนี่ก่อน
ค่ะ
เทน้ำแล้วก็ค่อยลดไปแล้วถ้ามันผ่านแล้วไปสัก 2-3 เดือนแรกเนี่ยพอหลังปีใหม่แล้วต้นถ้าใบมันเคี้ยวมันอะไรได้ถ้าเราลดแล้วนะแล้วมันไปได้มันยังอยู่ได้แล้วถ้าเราปูบ่อมาก็ลองมีบ่อพักน้ำอะไรก็แล้วเดี๋ยวทำมันเป็นงานต่อยอดเป็นงานวิจัยได้ถ้ามันเกิดขึ้นตัวนี้สูงไปแล้วเนี่ยเราต้องใช้ตัวอะไรมาปรับที่นา
มาปรับ
มาปรับที่ผิวดินที่ต้นเลย
ค่ะค่ะค่ะ
ไม่ได้ไปปรับในบ่อนะ ใช่ไหม
ใช่ใช่
มันจะเพิ่มเป็นยูมิกไปเพิ่มตัวปูนไปอะไรพวกนี้พอทำไปอยู่ในนี่แล้วถ้าขา
เราต้อง
pH ของดินมันโอเคไหม
ค่ะ
เพราะขา pH ผมคิดว่าดินมันโอเคแล้วก็ขา pH น้ำทีนี้ไปดูไอสารแฝงลอยที่ว่าเขาใช้ทำนั้นแล้วไม่เหมาะสมอ่ะแต่ดูตรงนั้นอย่างเดียว
ค่ะ
พอต่อยตอนแรกจะจัดแต่ก็ปั๊มน้ำบาดาลแล้วก็ใส่บอแล้วก็ดูดรถเลยกันก็อยู่ได้ก็เป็นช่วงระยะเดือน2
ค่ะ
เดือน
นั้น
ตอนนี้ยังปูบอไม่ได้น้ำมันขึ้น
ต้อง รอดูก่อน เดี๋ยวเราก็ใช้วิธีการให้น้ำตามความต้องการของพืชสนใจ
ก็นี่ก็ใส่ไปก็ก้าวเปิดตั้ง20 นาทีก็หัวขนาดนี้ก็ต้นเป็น 30-40 ลิตรแล้ว
ใช่ค่ะ เราก็มากันวันแฉะๆเนาะ
วันนี้เชิญอาจารย์ลำแพนมา
ไปยังไง
นี่อาจารย์ดูระบบน้ำเขาเป็นไงบ้างเนี่ย
ก็ตัวเนี้ยผมตรงนั้นมัน มัน3แรงเนี่ยมันเปิดทิ้ง3ประตูละหัวเท่านั้นเนี่ย ประมาณ100หัว
ได้เลยทีเดียว ค่ะก็ถ้าใช้แบบนี้ได้ค่ะ
ใช่เพราะว่าทำเสร็จแล้วมันกินต่อชั่วโมงเนี่ยถัวเฉลี่ยต้นเนี่ย ตัวมันเองดูดน้ำได้2 ลิตรไหมเนี่ย นั่นเนี่ย
โอ้ถ้าไซส์นี้ไม่ถึงหรอก ไซส์นี้ไม่ถึงหรอกค่ะ
ผมก็เลยถามอาจารย์ว่าต้นทุเรียนตรงผุ่มขนาดเนี้ยไม่เกินเมตรเนี่ยต้นหนึ่งอะวันหนึ่งใช้น้ำเข้าทางรากออกทางใบวันจะกินได้ถึงลิตรไหมเนี่ย
ค่ะ ลิตรเนี่ยอาจจะได้อยู่นะมันต้องขึ้นอยู่กับ สภาพอากาศด้วยพี่สมชายถ้าช่วงหน้าแล้งเนี่ยจะได้
ใช่ เพราะ
อากาศแห้งอ่ะ
ไอ้ตัวเนี้ยผมกำลังมองดูว่า รากมันหาน้ำเข้าไปเลี้ยงจากหมวกรากมาแล้วมาคายออกที่ใบอ่ะต้นมันใช้ประมาณเท่าไหร่
ค่ะ
แต่ส่วนที่มันมีความชื้นแล้วไประเหยข้างนอกไม่เกี่ยวกัน
มันระเหยไปก็ 90% แล้วนะ
ที่ไปสัมผัสอากาศก็อยู่ในพื้นดินที่มันสูญเสีย
มันใช้อยู่แค่ 5% เองนะ
น้ำที่ให้กับต้นทุเรียนเนี่ยไหม
ใช่ใช่ใช่มันใช้น้อยมากแต่ว่ามัน
น้ำที่ใช้เลี้ยงรอเลี้ยงลำต้นเนี่ยประมาณ
ต้องใช้เพื่อพาอย่างอื่นขึ้นไปแล้วที่เหลือมันก็ออกสู่บรรยากาศพี่สมชาย
5%
95% ออก
95%
95% ไปก็พื้นดินไปก็อะไรทั้งหมด
ใช่ใช่ใช่แล้วเหยคาย
ที่ผมถามมีสองโจทย์นะแต่โจทย์ที่น้ำไปลงไป100
ค่ะ
ลิตรสมมติทุเรียนเข้าตังบวกปลายรากเนี่ย 10 ลิตร
ฮะ ค่ะ
10 ลิตรเดี๋ยวการดูดระเหยการเอาถาดอาหารมารอเลี้ยงลำต้นไอ้ส่วนอีก90 ลิตรมีความชื้นในอากาศอะไรอีกเรื่องนึง
ใช่พา ก็
พอดูไป10 ลิตรเนี่ยมันเขาก็ขายออกทางผิวใบไปด้วย
ค่ะ
ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นไอ้พืชที่ใช้ที่ตัวมันเองอะ น้ำมีเลี้ยงลำต้นมันไม่เท่าไหร่เลยนะ
อืม ไม่เท่าไหร่ค่ะไม่เท่าไหร่น้ำมันเป็นตัวพาอย่างอื่นไปค่ะมันไม่ได้ไปอยู่ในลำต้น
คือดิน
มากซะทีเดียวหรอก
ข่าวออกอ่ะ
มันพาไปแต่ว่าปริมาณน้ำในต้นเนี่ยมันจะมีคงอยู่เพื่อให้ อุณหภูมิมันอยู่ได้เนาะ
น้ำหนัก
เพื่อให้มันเซลล์มันเต่งเนาะแต่ว่าตัวน้ำเนี่ยที่เราต้องให้ในแต่ละครั้งเนี่ยเราต้องให้ต่อเนื่องเนี่ยเพราะว่าเราต้องการให้น้ำเนี่ยมันพาแร่ธาตุขึ้นไป
ปริมาณ ใช่ ทีนี้มันใช้ประมาณเท่าไรความชื้นที่เท่าไร
อ่า ใช่ใช่มันก็จะขึ้นอยู่กับ ระยะการเจริญเติบโต ขึ้นอยู่กับขนาดต้น
กำลัง ขนาดต้น
ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ
ตรงผุ่มหนึ่งแม่ละวันกินน้ำ
ใช่ใช่
ที่ผ่านหมวกรากออกไปแล้วเข้าขายออกเท่าไร
1 เมตร 2 เมตรไม่เหมือนกันแน่นอนค่ะ
ไม่เกี่ยวกับน้ำที่มันอยู่ที่มันลดอยู่ความชื้นในผิวดินแล้วระเหยไปก็อากาศอีกส่วนหนึ่งมันคนละตัวกัน
อืม ค่ะ อ่าฮะ อ่าอ่า ค่ะ
ไป
คือตอนเนี้ยเวลาเราให้น้ำอ่ะเราก็จะให้ตามความเคยชินนะ
ใช่
ใช่ไหมฮะเราคิดว่านะ ต้นทุเรียนเนี่ย ต้นขนาดนี้ต้องการน้ำเท่านี้เพราะว่าเราเคยทำแบบนี้แต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยความชื้นมี เราก็ไม่ต้องให้น้ำอยู่แล้ว
ความชื้นอากาศมันมีก็มันไม่ต้องมาเอา
ใช่ค่ะคือ ความชื้นในดินก็มีความชื้นในอากาศก็มี
ไม่ต้อง
เราก็ไม่ต้องก็ได้
เอามาล่อเลี้ยง
ไม่ต้องเพราะมีอยู่แล้ว
แล้วถ้าแรงจัดแดดเต็มที่เราต้องไปเพื่อ
ค่ะ อ่าใช่ใช่ใช่
บริบทข้างนอกทั้งหมดด้วย
ใช่พี่สมชาย
เท่าไรแต่ว่า
แต่ถ้าแห้งมาก แห้งมากก็ไม่ดูดอีกนะ
ทีนี้ว่าต้องไป
<laughs>
แต่พืชบางตัวมันค่อยๆฝึกปรับสภาพตัวมันอยู่ได้
ค่ะใช่ใช่ใช่แต่ว่า
ธรรมดาจะกินวันละ10 ลิตรก็ได้
การใช้ตัว มินิสปริงเกอร์เนี่ยหนึ่ง เม็ดน้ำเขาจะเล็กกว่า
ใช่
สปริงเกอร์ คือลักษณะการออกมาของน้ำเนี่ยมัน
ไปได้กา
คือน้ำมันจะออกแบบเป็นเม็ดเล็กๆอ่ะ
ผลเป็นหมอกเลยเปิดประตูเดียวคือเป็นหมอกเลยเฮ้ยไปก็ลมเลยละ
เป็นฝอยอะค่ะ น่า ทีนี้มันก็จะช่วยถ้าหน้าแล้งเนี่ยมันจะช่วยปรับสภาพบรรยากาศโดยรอบต้นทุเรียนเล็กเราน่ะให้ความชื้นมันพอเหมาะไม่แห้งมาก
ลอยไปอากาศเป็นหมอกเลย
มันก็จะทำให้ปากใบเรานี่ยังเปิดอยู่ได้ตลอด ปรุงอาหารได้ตลอดต้องหาแปลงเปรียบเทียบ ระหว่างการใช้แบบเดิมก็คือหัวสปริงเกอร์ กับต้นทุเรียนเล็ก กับพี่สมชายใช้มินิสปริงเกอร์กับ PE เนี่ยกับต้นทุเรียนเล็ก ซึ่งเราสามารถวัดสภาพอากาศได้ แล้วก็ค่อยมาเทียบกันช่วงหน้าแล้งอ่ะจะเห็นเลย จะเก็บข้อมูลได้ชัดค่ะช่วงหน้าแล้ง
รู้ไปได้2 เดือน
แล้วทำไมพี่สมชายถึงออกแบบให้เป็น PVC บวกกับ PE เงี้ยเมนเป็น PVC อ่ะ
อื ม
พอทีเดียวผมมองว่าพอที่เราสูงเราน้ำน้อยไงพอน้ำน้อยผมก็เอ๊ะถ้ามันกินระบบน้ำน้อยไปด้วยค่อยๆปรับเขาแล้วก็ตัวเขาเองก็ต้องปรับพฤติกรรมผมไม่ใช่เศรษฐีน้ำ <laughs> ผมก็จะให้กินตาม
อืม ค่ะ นะ เออ
ภาวะไอ้ตัวมันช่วงแรกก็อย่างนั้น
อ่า
หนาฝนมันอาจจะโตค่อนข้างสมบูรณ์หน่อยอะไรก็ว่าไปทีนึงจนมีเรามีแรงน้ำค่อนข้าง
อืมอืม อืม
มีความเสถียรพอสมควรส่วนหนึ่ง
ค่ะ
หลังค่อยปรับไปแล้วไอ้เจ้าหัวไม่ได้เป็นเกิดอะไรคือว่าถ้าเราวางฐานระบบพอสมบูรณ์ปั๊บเนี่ยผมมองว่า ตอนเล็กเนี่ยอาจจะใช้เครื่องแรงม้าขนาดเล็กต้นทุนน้อยไม่ได้พอโตเนี่ยเราเพิ่มแรงม้าเราเพิ่มไปที
อืม ค่ะ อืม
เราจะลดทีเดียวอาจจะทั้งแปลงอะไรเงี้ย
อ่าค่ะ
ไปดูจังหวะครับพอถ้าไปใส่หัวใหญ่เราไปลดทั้งแปลงอ่ะปริมาณเครื่องน้ำการใช้นะแล้วน้ำสูญเสียมันค่อนข้างเยอะก็ธรรมดาก็น้ำมันต้นนั้นเนี่ยผมกินไม่เกิน
อืม อืม เพราะรากมันไปได้ไม่ถึงไหนเลย
60 รากมันยังไม่ได้ซอกเลย
อ๋อ
<laughs> เราดูแย่ไม่รู้จะไปไกลกันแต่ผมเป็นแบบนี้ปั๊บเราขยับไปขยับมาได้ไงหัว
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะตัว PE นี่เนาะ
ปักแล้วแต่เราจะปักตำแหน่งนะ
ส่วนหนึ่งครับส่วนเนี้ยบางต้นผมกลับหัวหอยเอาแง่กินแค่นี้พอ
อืม อืม
ปักหัวข่อยเลย
ทำเหมือนน้ำหยดเลยใช่ไหมคะ
แล้วถ้ามันโตเนี่ยมันก็ย้ายพอโตไอ้รากพวกเนี้ยถ้าเรามองเรื่องลบโลกมันเราไปให้น้ำใช้ราก
เพราะว่ารากมันไม่ได้ไกลนะ อืม
ไอ้ข้างบนไม่เน้นมาแล้วไอ้เรือรากใหญ่พอสัก 3-4 ปีไปแล้วเนี่ยไอ้รากฝอยข้างบนเนี่ยพอถึงหน้าแล้งก็ไม่ต้องกินน้ำไม่ยุ่งรากอย่างเดียว
อืมมันก็ใช่ใช่ใช่ถูก
ไปหากินอยู่ดับด่าง
ฝึกพฤติกรรม
แล้วก็ถ้า
การกินน้ำของทุเรียน
มันจะไปหลีกเลี่ยงเรื่องการสะสมโรคความชื้นที่สะสมยกลูกฟูกก็มันเซฟไปได้ตั้งเยอะ ถอมซื้อมาจะมาใส่หัวไงทีนี้ว่ามาใส่แล้วถ้าเราใช้แค่เรารถก็ได้หัวใหญ่รถไม่ไหวก็
โอ้ไม่ได้หรอกค่ะ
กินน้ำมโหฬาร
อืมใช่ค่ะ หัวใหญ่หัวสปริงเกอร์ก็อัตราการจ่ายน้ำก็ต่อชั่วโมงก็สูง
อันนี้ใช้ปั๊มกี่แรงเนี่ยทั้งสวนเนี่ย
ไหนยังไม่ถึงแปลงผมปั๊มบาดาล3แรงเนี่ยปั๊มทิ้งอะ100
อ่า
หัว
เลยหัวอ๋อครับ
อ่า
ยังไม่ถึงกับใช่ขนาดโตแล้ว
งี้วันหนึ่งต้องลด น้ำพอสมควรเลย
ก็ไม่นานดินมันนี่แป๊บเดียวแล้ว
เป็นไงอาจารย์แนวคิดอันนี้
เอ้าแนวคิดนี้จริงๆต้องทำมานานแล้ว แบบเนี้ย
เหรอแนวคิดการให้น้ำไงเหรอ
ใช่
หมายถึงว่าให้น้ำให้พอเหมาะกับพืชกินนั่นแหละ
เออถูกค่ะ
ใช้น้ำก็เยอะนะผมมองเห็นสวนเนี่ย
เราใช้น้ำกันเปลืองไป
ครับ
เห็นก็ถ่ายคลิป
อืม
YouTube เลย
ก็
ดันน้ำขึ้นเขาอ่ะปลูก้ทุเรียนเล็กปีเดียวใช้2
โอ
หัวนั่นก็
อ่า เนาะมันไม่ใช่อ่ะ
เต็มโคกนะนี่เลย
ก็เรานึกดูถ้าเราใช้สปริงเกอร์ เราเปิดอ่ะ มันก็ไหลลงอะค่ะแล้ว ต้นแค่เนี้ยรากจะไปถึงไหนส่วนใหญ่ก็อยู่แค่ตรงตุ้มนั่นแหละ
รากแล้วก็มีไม่เกิน50 เซนเลย
ก็ตรงอยู่ตรงแค่ตุ้มนั่นแหละเพราะฉะนั้นน้ำในส่วนที่ออกไปข้างนอกเนี่ย
ออกไปหาอากาศ
พืชไม่ได้เอาไปใช้ประโยชน์เลย
ไปหาสัมผัสอากาศอย่างเดียว
อืม แล้วก็ระเหยอะสูญเสียเป็นการสูญเสียน้ำ
ผมมอง
แบบนี้เราก็ไม่ต้องกังวลเรื่อง ทั้งแปลงเนี่ยอะทุก โคกทุกโคนเนี่ย เราให้น้ำครั้งเดียว สามารถให้น้ำครั้งเดียวได้เลยเนี่ย ประหยัดน้ำ
น้ำเฉพาะที่โคนอย่างเดียวพอถึงเวลาแล้วรากมันก็จะกินเฉพาะที่
อืม ค่ะ ถูกพี่ใช่
ระเหยไม่ระเหยความชื้นนั่นก็ไปอีกทีหนึ่ง
ตกลงอันนี้ถ้าเป็นสวนอาจารย์อภัยเองว่าไงเนี่ย
โอ้จริงๆอยากทำอย่างนี้อยู่
เหรอ
อืม อยากทำโดยใช้มินิสปริงเกอร์อยู่ค่ะเพราะว่าประหยัดน้ำเยอะ
ยกลูกปลูกขึงสองเส้นโคก
คือ ความละเอียดของน้ำเนาะ มันก็ ขนาดเล็กแล้วก็ การไหลบ่าหรืออะไรเงี้ยมันก็จะน้อยไงปริมาณน้ำที่มันออกมันก็น้อยกว่า มันก็ยังมีโอกาสที่จะซึมลงในชั้น ลงไปในเขตราก
ต้องใช้เวลายาว